สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม สำหรับสมาชิกใหม่ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดสนใจเช่าบูชาพระแท้ สามารถแอดไลน์ที่อยู่ทางด้านล่างได้เลยนะครับผม วันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่ๆรับชมเนี่ยก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมรุ่น เฮงชนะจนนะครับปี 2564 นะครับผม เนื้อที่นำมาให้ชมเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับผมถ้าในเนื้อทองแดงเนี่ยจะมีการจัดสร้างทั้งหมด 6,000 เหรียญนะครับก็จะแบ่งเป็นทองแดงผิวรุ้งก็คือแบบนี้แล้วก็เป็นทองแดงรมดำนะครับผม เนื้อทองแดงจะมี2แบบนะครับแล้วก็ต่อโค้ด run number ทางด้านซ้ายมือขวามือจะเป็นโค้ดสอนะครับผม มีพี่ๆหลายท่านสอบถามมาว่าถ้าต่อโค้ดทางด้านขวามือเก๊หรือเปล่าต้องบอกว่าเป็นคนละเนื้อนะครับผม แต่ละรุ่นของหลวงปู่ศิลาเนี่ยก็จะมีการต่อโค้ด run number ที่แตกต่างกันนะครับผมบางเนื้อก็จะต่อขวามือถ้าอย่างในรุ่นเดียวกันนะครับสมมุติว่าในรุ่นเดียวกันนะครับถ้าเนื้อทองแดงอาจจะตอก run number ทางด้านซ้ายมือ เนื้อนวะอาจจะตอก run number ทางด้านขวามือแบบนี้ครับตัวอย่างของการตอกโค้ด run number แล้วก็ตัวโค้ด ไม่ว่าจะเป็นสอสลาหรือว่าสอรออย่างเงี้ยครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเฮงชนะจนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้ากันก่อนนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ดูลักษณะการแกะบล็อกนะครับผมจมูกโด่งนะครับ เบ้าตาลึกคมชัดนะครับผมด้านในมีเม็ดตาแล้วก็มีเส้นข้างเม็ดตานะครับ ดูความละเอียดในการแกะบล็อกครับผม ริมฝีปาก นะครับใบหูนะครับ เส้นหน้าผากลึกคมชัดนะครับ แล้วก็ริ้ว เกศาครับผม การแกะบล็อกเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดครับ ละเอียดแล้วก็ดูร่องแก้มลึกๆนะครับเห็นไหมครับ ร่องแก้มลึกๆทั้งสองฝั่งเลย เส้นสายการแกะบล็อก ลึกคมชัดนะครับผม เลื่อนลงมาดูที่กระดูกไหปลาร้านะครับ ริ้วจีวร สังกติเรียบตึงนะครับผม มีการแกะบล็อกให้เป็นริ้วๆนะครับ แล้วก็โค้ด run number นะครับ1028นะครับผม ตอกทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็จะมีโค้ดสอสลาครับผมทางด้านขวามือ นะครับก็จะตอกลึกกินเข้าไปในเนื้อนะครับ แล้วก็พื้นเหรียญโดยรอบนะครับ นี่ครับจะมีเส้นสายฝนคมๆเลย ทั่วทั้งเหรียญเลยครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับเส้นสายฝนคมๆนะครับ มีเข้าไปถึงด้านในหูเหรียญด้วยนะครับผม นี่ครับ เป็นเส้นสายฝนอยู่ด้านในนะครับ ตัวอักษรรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นแท่งคมชัดนะครับ ถ้าหลายๆพี่ๆหลายๆท่านที่ติดตามช่องเนี่ยก็ตัวอักษรเนี่ยจะคล้ายๆกับเหรียญใต้ร่มเย็นนะครับที่เป็นบล็อกกระสาบครับเห็นไหมครับก็จะเป็นแท่งคมชัดแบบนี้ หลวงปู่มหาศิลานะครับ สิริจันโท วัดโพสีสะอาดนะครับผม ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เส้นสายฝนเนี่ยก็จะมีแทรกอยู่ทั่วทั้งเหรียญเลยครับ นะครับเข้าไปอยู่ในตัวอักษรด้วยตัวอักษรจะต้องเป็นแท่งคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ขอบตั้งเป็นสันนะครับผม ตัวที่เหมือนดอกจันเนี่ย ก็ปลายเรียวแหลมนะครับผมแล้วก็เป็นสันตั้งขึ้นมานะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบเหรียญที่มีการแกะบล็อกใบหน้าได้คล้ายคลึงแล้วก็สวยงามนะครับ รุ่นเฮงชนะจนนะครับผมพลิกมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นอักขระ รอบเลยนะครับผมแล้วก็มีไก่อยู่1ตัวนะครับ ด้านหลังพลิกมาก็จะมีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดอยู่บริเวณขอบๆนะครับแล้วก็บริเวณพื้นเหรียญด้านหลังเนี่ยก็จะมีเส้นสายฝนอยู่ทั่วเหมือน กับด้านหน้านะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ ปี 2564 นะครับผม รุ่นเฮงชนะจนนะครับตัวอักษรก็จะเป็นแท่งคมชัดนะครับ ไก่1ตัวปลายหางไก่แหลมคมชัดนะครับ ดูรายละเอียดการแกะบล็อก ของตัวไก่นะครับผมปลายหางไก่นี่แหลมคมเลย ส่วนอักขระเนี่ย ก็จะเป็นแท่งเป็นสันขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ อักขระก็จะรอบเลย ตัวเส้นสายลายยันนะครับ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับผม นี่ครับ ตัวอักขระจะเป็นสันขึ้นมานะครับผม คมชัด เส้นสายฝนก็จะแทรกอยู่ทั่วทั้งพื้นเหรียญนะครับผม แล้วก็ขอบตัดรุ่นนี้ก็จะเป็นขอบตัดละเอียดแล้วก็ฉีกออกนะครับผมเป็นเครื่องจักรสมัยใหม่นะครับ นี่ครับการตัดก็จะ กำลังเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ นี่ครับตัดลงมาประมาณ 80-90% แล้วก็ฉีกออกยุ่ยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับตัดลงมาจนเกือบสุดนะครับจะเป็นการตัดละเอียดนะครับผมเป็นขอบตัดสมัยใหม่แล้วก็ ฉีกออกยุ่ยๆเหมือนกระดาษทรายแบบนี้นะครับ ส่วนตัวกล่องรุ่นนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ เหรียญเฮงชนะจนนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทสวนสงแกแปะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปี2564นะครับผม สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมเนี่ยก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับ รุ่นเฮงชนะจนนะครับปี2564นะครับผม ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับไว้ถ้าได้เหรียญรุ่นอื่นมาเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ